สวัสดีครับ บ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ครับ สวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวเจ๋งเด้อครับ ทุกๆ ท่าน ของวันที่ 23 ครับ 2564 เดือนพฤศจิกายนครับ ใบใหม่ครับ สนูใบหวายครับ คัน 140 เซนติเมตรครับ ครับ สนูใบหวาย ใบ 12 มิลครึ่งครับ เดี๋ยวมาฟังครับ ทำนองตั้งไว้เสียงกลางนะครับ เริ่มครับ ครับ ครับ ทำนองเสียงกะประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับผม รู้สึกว่าช่วงหลังๆ อยากดังสะบัดเทื่อหนึ่งครับ น่าจะเป็นหัวนะครับ หัวอาจจะเคลื่อนครับ โอเคครับ น่าจะบ่มีปัญหาครับ นี่ครับ ใบหวายครับ ทำนองเสียงกะประมาณนี้นะครับ ใบ 12.5 มิลครับ นี่ครับ ตามที่พี่น้องขอมาครับ เพื่อสิเอาไปร่วมกันสืบสาน ร่วมกันอนุรักษ์นะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่สืบสานมันก็สาบสูญครับ โอเคครับ ฝากผลงานธนูใบหวายไปในเด้อครับ ใบ 12 มิลจุด 5 ครับ หรือ 12 มิลครึ่งครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ